แมวน้อย
เบาๆได้ไหม มันหิวเขาแม่มาอยากอยากอยาก
ขี้ดื้อแห้งเฮ้ย ไม่เป็นร้อนเดี๋ยวเบื้องหน้าได้เลยดิหัน โอ้ยกระโพดจ้ะพูดอ่ะเพิ่นสิโดดลงไปเอาน้ำกลาง คือสิมาขี้ดื้อแท้ ขี้ดื้อแห้งแมวน้อยพี่น้องเอ้ย จะปวด มาขี้ดื้อโทรศัพท์คนก็มากัดได้เดี๋ยวนี้หัน มากัดมาแฮนโทรศัพท์ก็ได้ กระโพดเป็นขี้ดื้อซะ ไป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  ไล่แมวน้อยครับพี่น้องไล่แมวน้อยไปกินข้าวไปไปไปกินข้าวไป ไปเร็ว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  เออไปแดนจันเลยเออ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 ไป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  ไปกินข้าวเออโอ้ กระโพดจ้ากระโพดแมวขี้ดื้อไปแล้วไปกินข้าวแล้ว แมวไปกินข้าวแล้วครับพี่น้อง แมวขี้ดื้อครับแมวขี้ดื้อ ขี้ดื้อแห้งครับผม คือสิบ่ได้กัดโทรศัพท์แล้วล่ะบัดนี้ได้กินข้าวแล้ว มันหิวข้าวแมวน้อยก็ได้มากัดโทรศัพท์กัน โอ้ยกระโพดจ้ะขี้ดื้อแห้ง